ใสสวยเลยครับผม โอเคครับโอ้โหนี่
รอยใคร
<laughs> นะ พามาหมายใหม่นะครับผมไปแวะ เมื่อกี้สะพานวัดอะไรนะพี่ยศ วัดกระสังนะครับ ไม่เจอตัวก็เลย นาเขาพาผมมานะครับ หัวใจสุดยอดเลยอะ พาผม
ได้ใจเราไปเลย
หวานเจี๊ยบเลยครับ ตอนนี้ก็มา ถึงที่หมายครับผม ก็พี่ก๊อตนะครับพามา มาเถอะตัก นี่เรามาสายแล้วนะครับป่ามันก็เริ่มลงแล้ว นะครับ นี่ครับปลานะครับ พอมีครับผม มาสายแล้ว แต่ก็ยังพอมี เดี๋ยวก็ไปบันเทิงกันครับผม โอเคครับ ไปติดตามรับชมกันก็ ขอบคุณพี่ก๊อตนะครับนี่ครับพี่ก๊อตพามา ออกหมายวันนี้ ไปครับหวานเจี๊ยบ ก็เดี๋ยวเรา หาหมาย ขยับไปนะครับเพราะว่าเรามาสายกันแล้ว สายแล้วก็ปลาเริ่มลงหมด ปลาโป่งแนี่ครับ คลองข้าวเม่าครับผมวันนี้เราบุกมา อ่าวัดกระวัดกระสังนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ปลาเน่าเต็มเลยนะครับ อ๋อ เอาดูครับผม ปลาเน่าปลาเน่าเต็ม <laughs> จัดครับวันนี้ เดี๋ยวติดตามรับชมครับ จะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ มากันสายแล้วครับเก้าโมง ใสสวยเลยครับผม โอเคครับโอ้โหนี่ <laughs>
รอยใครกินหลุด
น่าจะโหเกือบสองโลแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่จัดครับผม โคตรใหญ่อะ ก่อนวันนี้เจ๊มาด้วยครับผม นี่ทีมงาน
เสบียงพร้อมวันนี้เสบียงพร้อม
ทีมงานสระบุรีครับ
อยู่ได้ยันค่ำ
เหนือพี่ต่ายครับผม พี่ต่ายลงไปหวานเจี๊ยบด้านล่างครับ โอ้ เสียตั๊กโชว์ผลงานนะครับผม
จับมือสวยนะ
โอ้ ไซโลครับ
ไปไป
หวานเจี๊ยบไหมครับ สุดยอด พี่ก๊อตนี่
เราด้วยดิโอ้โห
เอาครับเอาครับ จัดครับ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกันอีกแล้วครับผม
นี่ครับ
ข้าวหน้าบ้าน
อืมหน้าหมู่บ้าน
หน้าหมู่บ้าน
<laughs> หน้าบ้าน
นี่ signature ครับ เจ๊จัดให้
ต้อง
นี่เขาเรียก ตูมมาตูมดูนี่ดูยางนี่ครับมาตูมของแท้
ไม้มะตูมของแท้นี่นี่
เออนี่ใบ
อ่า
นี่
มะตูม มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊อีกแล้วครับ จัดให้ทุกที่เลย อื
จานกินไข่แดงป่ะ
ม
มึงไม่กินกูรู้มึงเป็นเบาหวานเขาห้ามกินไข่แดงไม่ใช่
นี่ จะได้ กินกันง่ายๆ
หวานเจี๊ยบเลยครับผม
มานะคะ
มาเลยครับของกิน
โอเคครับ
ต่อจะกินหมดก็บอก คุยถึงเขา
ตอนนี้เราก็บุกมาอีกหมายนะครับเลยมาไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เสียตั๊กอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู้นก็พี่ยศเจ๊นะครับ ป่าล่องครับ แต่ผมยังไม่เห็นตัว มี นะครับคน งมหอยนะครับ วันนี้ก็มากับ ปืนยิงปลาช่างต้นสะพานแดงนะครับผม นี่กดไปตวงแล้วครับปลานิลไซโลนะครับ ได้ตรงสะพาน โอ้ยปลาช่อนจิบ ถ้าลมนิ่งๆน่าจะได้ยิงครับผม ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวได้ผลงานแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับ โดนแล้วครับตักโดนแล้วครับ
ตัดโอ้ครับหาเที่ยง้
โอ ย เฮ้ยไซส์สวยนี่หว่า
นี่นี่นี่ดึงแป๊บๆอยู่ไหนนะ ดึงออกมาแล้ว
โอ้ รอเลยอ่ะวันนี้ อุ้ยไซส์สวยว่ะ
ของจริงครับวันนี้ของจริง
ดูครับดูฝ่ามือนี่ โอ้แน่นอนครับผม นานทีเด้งครับ
ลงไปตกข้างล่างนี่ ปลาไปเก็บก่อน ปลามันอยู่ตรงนี้
ลงไปทำอะไรครับผม
ปลามันติดเลยดิ ปลาชะโด
<laughs> เห็นไหม เพียงขอให้หลุด ไม่ได้หรอก <laughs> เอาเอาละ
โอ้ยแล้วรูตรงไหน
ครับลุ้น
แล้วแล้วดอกนี้ปลุกเสกมา เจ็ดคืนอ่ะ
<laughs> หลุด
อันแน่
เออ
ไอ้งาไอ้งา หลุดไปแล้วชะโด
โอ้โห
สายสวยด้วย
สายสวยด้วย ตอนนี้เราก็ย้ายมานะครับอีกหมายหนึ่ง น้ำสวยมากเลยครับ ยศอยู่ตรงนู้นครับ สะพานค่อนข้างอันตราย นี่ก็มากับนี่ครับผม ปืนศูนย์ช่างต้นสะพานแดงครับ เป็นไอคอมนะครับ ช่วงชักเจ็ดสิบ ทิ้งปลายสี่สิบสองนะครับ บันเทิงครับผม อ๋อมีลุงถ่าย ทอดแหนะครับ ปลาก็ล่องได้ยิงเรื่อยๆครับผม ดูครับวันนี้จะหมานเปล่าวันนี้ผมก็ตักได้แล้วครับวันนี้พี่ยศยังยังฟาวอยู่ครับไม่รู้ว่าแต้มจะแตกหรือเปล่าพี่ยศวันนี้ ไปติดตามรับชมกันครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับผมแต่เฝ้ายังไม่ล่องเลย นี่พี่ต่ายก็เอาแตงโมมาฝากแล้วครับ
แตงโมครับ
บอกเราต้องอิ่มท้องกันไว้ก่อน พี่ต่ายว่าปลาไม่ได้ไม่ซีเรียส อิ่มท้องกันไว้ก่อน บรรยากาศดีครับผม อืม ก้าวแรกไม่เป็นไรครับก้าวต่อไปเดินกันให้ดีครับผม โอ้โหดูสะพานครับ โอ้โห ดูดิ ไม่มีไม้ไอ้นี่กลางเลย โอเคครับผม ขอเดินก่อนครับ <laughs> หมายสวยครับ
ครับ ดูคนถ่ายคลิปนะครับ ผ่านไม่ผ่าน
ดูครับ โอ้โห โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับสายคลอง เราก็ บุก ที่นี่ อยุธยานะครับผมก็เลาะมาเรื่อยครับ วันนี้ก็ สนุกสุดมันครับผม ก็ขอบคุณเจ๊ต่ายเอ้ยเจ๊ต่ายเอ้ย
I A
กลายเป็นเจ๊ซะแล้ว
เจ๊
เจ๊แล้ว ขอบคุณเจ๊แล้วก็พี่ต่ายนะครับ แล้วก็ ตั๊กพี่ยศที่มาเที่ยวด้วยกันครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็สวัสดีครับ